เปิดตัวมาเรียกน้ำย่อยให้อเจ้าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเบาๆกันแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตของทางช่องสามที่ได้พระนางคู่ขวัญอย่างโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่ารานีมาประกบคู่กันอีกครั้ง แค่ทีเซอร์ยังฟินขนาดนี้นะคะ ต้นปี สองห้าหกหก นี้มีฟินกว่านี้แน่นอนค่ะ ล่าสุดพี่สรยุทธก็ได้พาบุกกองพรหมลิขิตสัมภาษณ์พระนางโป๊ปเบลล่ากันถึงที่ งานนี้ทำเอาพี่ยุทธพบคนหวงหนึ่งอัตรา ถึงกับอดถามไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ว่าโป๊ปเป็นอะไรหวงหรอ ก็อาการพี่โป๊ปมันชัดมากใช่ไหมคะพี่ยุทธ เอ้า ปิดไม่มิดแล้วค่ะพี่โป๊ป ยอมรับมาซะดีๆนะ คนอื่นเขาดูออกกันหมดแล
ไหนไหนไหนสอนพี่ส้อนพี่ไหนทำไง
ว
นี่ไม่ใช่การสาธิตนี่เป็นการสอน
ทำให้ดู มันจะอะไรกันนักหนาเอาสอนพี่
อ่าสมอ่าสมมุติว่าเป็นพี่ยุทธเป็นพ่ออ่ะเป็นพ่อแล้วต้อง
ให้เป็นพี่ฤทธิ์ได้ไหมพี่
ไอ้โป๊ป
เอาพี่ยุทธอ่ะ
เรืองก็ยังดี
ต้องเรียกไอ้โป๊ปเลย เรียกแบบน้องเลยไอ้โป๊ป ให้พี่เล่นให้เล่นเป็นพ่อ
เป็นพ่อฤทธิ์อ่ะเป็น เอาไม่เอาเป็นลูกอ่ะสมมติเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วจะบอกแม่ขอขอแม่เดี๋ยวไม่
เอาให้ฉันเป็นแม่อีก เป็นพุตานได้ไหม
สมมติว่าอ่ะ ลูกขอแม่ว่าเดี๋ยวจะไปหาพุตานวันนี้แหละจะไปขอความรักกับเขาอ่ะพี่ยุทธลองเล่นให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
บ้าหรือเปล่ายังไม่มีตัวอย่างให้ดู
คือการสอนตรงไหนเนี่ย เออ นี่คือการสอนลูก
บ้าหรือเปล่า
เห็นไหม
ที่ไหน
เนี่ยแหละคือการเนี่ยอ่ะสมมติอย่างเงี้ยก็บอกขออ้อนวอนแม่คุณแม่ครับ
เล่นให้ดูสิพี่จะได้ดู
ไม่ไม่ได้ผมเล่นไม่ได้ผมก็เล่นตลก
ไม่ต้องทำให้มันสมจริงพูด
คุณแม่ขอรับ
อ๋อ
บทพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่ามา
ก็อย่างอ่ะอย่างแบบ คุณแม่ขอรับลูกจะไปหาแม่พุตานวันนี้ลูกแบบรักนางมากขอรับอยากให้คุณแม่ช่วยลูกด้วยขอรับอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ
อ่า ยาวไปว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม นี่สั้นมากเลยพี่ยุทธ
คุณแม่ขอรับ อืม
พี่ยุทธเหมือนว่าแม่พี่ยุทธเหมือนว่าขอตังค์แม่ไปเที่ยวเมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยไหมพี่เป็นนักแสดงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม
เฮ้ยพูดมา
เราใช่ไหมคุณแม่ขอรับ
อืม แม่ขอรับ
ลูกมีเรื่องอยากจะปรึกษาขอรับ
ลูกมีเรื่องอยากจะปรึกษาขอรับ
แม่พี่ยุทธแม่เป็นขำเลยอ่ะ
คำอะไรเบล
คิดถึง
แม่หญิงก่นด่าท่านทุกวันเช้าเย็น
ถ้าไม่คิดถึงนะ ก็ไม่ด่าหรอก